จันทโครพแอบเปิดผอบที่พระอาจารย์มอบให้ จึงพบกับนางโมราที่ใบหน้าผุดผ่องดังจันเพ็ญ เห็นแล้วนึกชอบ คิดจะพานางกลับเมืองด้วย แต่โมราบอกว่าตนนั้นคุ้นชินกับการอยู่ในผอบและอยู่ในป่า ให้จันทโครพกลับเมืองไปคนเดียวเถิด แต่จันทโครพก็ไม่ยอม เกี้ยวพาราสีนาง สัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะมอบตำแหน่งพระมเหสีให้ แล้วทั้งคู่ก็ได้เสียเป็นเมียผัว ครั้นเดินทางเข้าป่าลึกใกล้ถึงเมือง ก็พบกับโจรป่าห้าร้อยนาย ที่เห็นจันทโครพแต่งตัวดีมีเมียงาม ก็คิดจะแย่งชิงมาเป็นของตน จันทโครพจึงมอบพระขรรค์ให้โมราไว้ป้องกันตัว ส่วนตนนั้นก็สู้กับสมุนโจรป่า สังหารไปไม่น้อย แต่หัวหน้าโจรซึ่งมีคาถาอาคม เห็นจังหวะเหมาะกระโจนเข้ามากระชากแขนนางโมรา นางโมราเห็นหัวหน้าโจรแล้วก็นึกรัก ด้วยมองว่าหัวหน้าโจรนี้ช่างกล้าหาญ พาคนมาตายไม่น้อยเพราะนาง คงจะเห็นคุณค่าในตัวนางแน่แท้ ส่วนอีกคนนั้นก็คือสามีที่ลำบากตรากตรำ บุกป่าฝ่าดงมาด้วยกัน ใจนางก็นึกอาลัย อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน พระขรรค์ในมือก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงยื่นให้เป็นกลางแล้ววางพลัน ด้ามพระขรรค์อยู่ข้างมืออ้ายโจรป่า ข้างปลายคมอยู่หัตถ์กษัตรา อ้ายโจรคว้ากระชากไปจากก่อน แล้วใช้สังหารจันทโครพ เมื่อโจรป่าได้เชยชมนางโมราสมใจ ก็นึกได้ว่าสตรีนางนี้ดั่งอสรพิษ ขนาดสามีที่สามารถกรีดเลือดให้นางดื่มได้ นางก็ยังไม่ใยดี ข้าที่รูปชั่วกว่าผัวนาง ก็คงต้องถูกหักหลังในสักวัน จึงตัดสินใจทิ้งนางโมราไว้กลางป่า